ใจนักกีฬาอีโก้เราไม่ยอมแพ้ เราเชื่อว่าถ้าวันนี้ มันยังไม่สำเร็จ แปลว่าเรายังพยายามไม่มากพอ ปรับแล้วเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป พยายามเท่าไหร่มันก็ไม่ดีขึ้น มันก็มีอีโก้ของคำว่า แหมผมเป็นแชมป์โลกอะ แต่วันนี้มันต้องทำใจว่าแต่ในการทำธุรกิจอะ ไม่ใช่แชมป์เราคือผู้แพ้เราก็ต้องยอมรับกับมัน
ครับ
กว่าที่จะเป็นที่รู้จักใช้เวลากี่ปีพี่
เนี่ยทำมาสิบเอ็ดปีใช่ไหมแต่เป็นที่รู้จักจริงๆคือย้อนกลับไปตั้งแต่วันนี้สามปีที่แล้ว
สามปีที่แล้วแปลว่ากว่าจะมีคนรู้จักก็ทำมาแปดปี
ใช่ แปดปี ทุกคนจะเห็นก้าวที่ร้อยแต่ไม่เคยเห็นก้าวที่ล้ม
สวัสดีปีใหม่ครับพี่ๆน้องๆชาวโคตรเฟลนะครับก็สวัสดีปีใหม่กับทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ขออวยพรนะครับให้ปีใหม่ปีนี้เป็นปีที่ทำให้ทุกคนมีโอกาสได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับและแน่นอนนะครับว่าความเฟลยังไงแล้วก็จะมาเยือนเราอยู่แล้วแต่ที่แน่ๆครับถ้าเรามองความเฟลให้มันเป็นจุดจบของสิ่งหนึ่งแล้วกลายมาเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งหนึ่งมันก็คือโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองปีที่แล้วหลายๆคนรวมถึงผมด้วยก็มีความเฟลเข้ามาไม่น้อยนะฮะแต่ผมก็เชื่อว่าชีวิตของเรามันก็คือการเรียนรู้และพัฒนาและวิวัฒนาการตัวเองอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วก็ขออวยพรให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ทำให้ทุกคนสามารถวิวัฒนาการตัวเองได้อย่างก้าวกระโดดและในตอนนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปติดตามรับชมนะครับบรรยากาศและเนื้อหาในงานโคตรเฟล on Stage นะครับที่จัดขึ้นในงานวัยรุ่นตั้งตัวครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากที่จะใช้ปีนี้เป็นโอกาสทองในการตั้งตัวของเราจะเป็นโอกาสที่ดีในการเรียนรู้แน่นอนนะครับตอนนี้นะฮะแขกรับเชิญก็จะเป็นพี่มังกาแฟคุณพระและอองตวนปินโตนะครับทั้งสองคนเป็นวัยรุ่นตั้งตัวอยู่แล้วเพื่อนๆจะได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากทั้งสองคนแน่นอนบอกได้เลยนะครับว่าทั้งสองคนเนี่ยมีจิตวิญญาณความเป็นนักสู้อยู่เต็มเปี่ยมนะครับนักสู้ขนาดไหนไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับไป
ผม AntoinePinto ครับ อดีตเนี่ยเอาหลายคนอาจจะเคยเห็นหรือไม่เคยเห็น ผมก็เคยเป็นนักกีฬามวยครับ ก็เคยเป็นนักมวยครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยก็ทำงานอยู่ในวงการบันเทิงบ้าง ก็เป็นนักแสดงเป็นพิธีกร แล้วก็แน่นอนว่าเป็น ไม่อยากใช้คำว่านักธุรกิจหรอก เพราะว่า อาจจะตรงกับคอนเซปต์นี้เกินไป อาจจะเป็นนักธุรกิจโคตรเฟล แต่ก็ถือว่าเป็นนักธุรกิจด้วยครับ จริงๆ ผมเป็นคนทำธุรกิจมาตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่ สิบห้า สิบหก เนี่ยก็เริ่มทำธุรกิจละ ขายของบ้าง ทำธุรกิจออฟไลน์บ้าง ทำมาเยอะมากๆเลย เปิดยิมมวยมาหลายสาขามาก แล้วก็เป็นหนึ่งในธุรกิจที่รู้สึกว่าได้เรียนรู้เยอะมาก เพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่ทำแบบเต็มตัวเลยเป็นธุรกิจแรก จากเดิมเราเป็นนักกีฬาที่เกี่ยวกับมวยแล้ว เราคิดว่า ถ้าเราจะทำธุรกิจอะไรบางอย่างเนี่ยมันควรจะต่อยอดจากสิ่งที่เรามีความรู้อยู่แล้ว แต่ทีนี้เนี่ยการทำธุรกิจกับการเป็นนักกีฬาเนี่ยมันมันคนละเรื่องกันเลย มันต่างกันเลยครับ เพราะว่าการเป็นนักกีฬาเนี่ยเอาตรงๆเลยมันง่าย เราสนใจตัวเองคนเดียว แบบนอนซ้อม นอนซ้อมมีอยู่แค่นั้น แต่พอทำธุรกิจเนี่ยมันโอ้โห มันกลายเป็นหลายอย่างมากๆ ซึ่งซึ่งต้องยอมรับว่าในช่วงแรกเนี่ยมันก็ดี แต่ว่ามันมาเกิดปัญหาในเรื่องของการบริหาร แล้วก็ยุคที่เริ่มเปลี่ยนจากกระแสมวยไทยที่เป็นเทรนด์ในการซ้อมและเทรนด์เนี่ยมันก็เริ่มหมดไป แต่เราเนี่ยยังเชื่อในการเป็นเป็นผู้ประกอบการที่ทำสตาร์ทอัพเป็นธุรกิจที่เรารักมาก เราทุ่มเทมาก เราแบบตั้งใจสุดๆ เราไม่อยากจะปล่อยมือ เรารู้สึกว่าไม่เป็นไรช่วงนี้มัน fail เดี๋ยวมันก็กลับมา เดี๋ยวเราก็จะปรับเดี๋ยวมันก็กลับมา ใจนักกีฬาอีโก้เราไม่ยอมแพ้ เราเชื่อว่าถ้าวันนี้ มันยังไม่สำเร็จ แปลว่าเรายังพยายามไม่มากพอ ปรับแล้วเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป พยายามเท่าไหร่มันก็ไม่ดีขึ้น จนมันขาดทุนเยอะเกินไปแล้วรู้แล้วว่า นี่แหละ นักกีฬาและนักธุรกิจจริง ๆ มันใกล้เคียงกันมาก มีแพ้แล้วก็มีชนะ ธุรกิจเนี้ยแพ้ไปละต้องทำใจ แพ้ไปแล้วต้องปล่อยมือ
ตอนนู้นทำใจยังไง เพราะว่าอ่ะคือด้วยสไตล์ของอองตวนเองเป็นนักกีฬาเนี่ยเราก็เชื่อมั่นว่าเราต้องทำได้ทำอีก
อืม อืม
อะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรากล้าที่จะตัดสินใจปล่อยวาง
ครอบครัวลำบากแล้ว เราเราต้องเอาทั้งหมดของชีวิตเราเนี่ยไปดูแลพนักงานไปดูแลคนอื่น เป็นสิบสิบคนสิบสิบครอบครัว มันเป็นความรับผิดชอบที่เรารู้สึกว่า ถ้าเราดูไม่ดูแลเขาเนี่ยพนักงานหนึ่งคน มันอาจจะดูแลครอบครัวเขาห้าหกเจ็ดคน ถ้าเราไม่ดูแลเขาเนี่ยโอ้โหเรากลายเป็นคนใจร้ายอ่ะเราเรากลายเป็นแบบ เป็นเจ้านายที่ไม่ดีอ่ะ แต่มันกลับกลายเป็นว่าเราดูแลแต่คนอื่น แต่คนในบ้านเราอ่ะเราไม่ดูแลเลยเพราะคนในบ้านมันจะเป็นจะตายหมดแล้วไม่มีอันจะกินแล้ว มันก็เลยเป็นมันถึงจุดที่เรารู้แล้วว่าโอ้โหที่บ้านลำบากมากเลยอะเราก็เลยรู้แล้วว่าเนี่ยมันถึงเวลาที่จะต้องปล่อยมือกับมันละ เราจะต้องทำใจแล้วว่า ไม่เป็นไร คำว่าแพ้มันอาจจะมีก็ได้ ในขณะที่มันก็มีอีโก้ของคำว่า แหมผมเป็นแชมป์โลกอะ แต่วันนี้มันต้องทำใจว่าแต่ในการทำธุรกิจอะ ไม่ใช่แชมป์เราคือผู้แพ้เราก็ต้องยอมรับกับมัน
ตอนนั้นก็คือด้วยความที่มองไปที่คนที่เรารักแหละครอบครัวของเราว่าเขาลำบากแล้วก็เลยตัดสินใจปล่อยมือ
อืม ถูกต้อง
ให้มองย้อนกลับไปทบทวนในช่วงเวลานั้นเนี่ยอะไรที่เป็นจุดที่ทำให้มันเฟลในธุรกิจนี้
หนึ่งผมว่าการ ทำการวิเคราะห์เนี่ยไม่มากพอ เรามั่นใจในตัวเองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันดีอยู่แล้ว สิ่งที่เราทำเนี่ยมันดีกว่าชาวบ้านอยู่แล้ว แต่บางทีมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
เส้นผมบางภูเขาเราอาจจะเชื่อมั่นว่าเฮ้ยมันดีกว่าชาวบ้านแต่ในความเป็นจริงมันอาจจะมีบางด้านที่คนอื่นคงเด่นกว่าเราดีกว่าเรา
ถูกต้อง ถูกต้องครับ เราอาจจะเอาตัวเราเป็นที่ตั้ง ไม่เอาสิ่งที่ลูกค้าต้องการเป็นที่ตั้ง แล้วก็ข้อที่สองแน่นอนอย่างที่บอกเมื่อกี้คือการบริหาร การทำงานกับคนอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่าย เราเรียนรู้จากตรงนั้นมาก ๆ เลยว่ามันลำบากอะการดูแลครอบครัวหลายครอบครัว เอาง่าย ๆ เลย ผมว่าทุกคนเป็นอะการดูแลครอบครัวตัวเองเนี่ยแฟนน้องพ่อแม่เนี่ยก็ลำบากและการจะมี relationship ในบ้านอะก็ลำบากและที่จะทำให้มันสมบูรณ์อะแต่การจะมี relationship กับพนักงานอีกเป็น สิบ สิบ คน สิบ สิบ ครอบครัวน่ะโอ้โหมันมันยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ฮะออนไลน์บ้างดีกว่า หลังโควิดเนี่ยออนไลน์เราเห็นกันเต็มอินเทอร์เน็ตเลยขายของกันยันรวยเลย เราเองก็อยากจะทำให้ได้อีโก้ยังกลับมาเหมือนเดิม คนอื่นทำได้ แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้ เราก็ต้องทำได้เหมือนกันประสบการณ์ก็เป็น สิบ สิบ ปีที่ทำธุรกิจมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำไม่ได้ และแล้วก็ทำให้เกิดธุรกิจการขายกาแฟ
ขายกาแฟ
ผมก็เคยเป็นคู่แข่งคุณ
อ่า อ่า
แต่ว่าการขายกาแฟของผมเนี่ยมันไม่ใช่การขายแบบออฟไลน์ มันคือการขายแบบออนไลน์ครับ ก็เป็นกาแฟสำเร็จรูปเป็นกาแฟ three in one เครื่องดื่มกาแฟเป็นเครื่องดื่มดื่มอันดับสองในโลกที่คนดื่มมากที่สุด มีคนดื่มกาแฟวันละ สองพันห้าร้อย ล้านคนทุกวัน ก็รู้สึกว่าไอเนี่ยกาแฟคนดื่มเยอะ เราแค่ไปหา pain point ที่ไม่เหมือนชาวบ้าน เดี๋ยวมันก็ทำได้ เดี๋ยวมันก็ขายได้ เราก็ไปหาไปแก้สูตร ไปแก้รสชาติไปแก้อะไรก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่าอ่ะชาวบ้านเขายังไม่มี เราก็ทำแบบเนี้ยมันก็น่าจะไปได้ แต่ทีนี้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น พอเราไปขายของออนไลน์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันต้องมาแน่ๆคือเรื่องของการตลาด
การตลาด
ถูกต้องครับเราไปมองเรื่องของการตลาดเป็นหลักว่าถ้าการตลาดดีการตลาดถึงยังไงก็ขายได้
ครับ แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงครับตอนนั้นทำการตลาดอะไรบ้างทำการตลาด
ไม่ได้เป็นแบบนั้น ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย คืออันดับแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าว่าผมเองเนี่ยอาจจะมีคนติดตามบ้าง อาจจะเป็นอินฟูที่มีคนรู้จักไปบ้างไม่มากก็น้อย แต่ว่าในการทำธุรกิจตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้เอาตัวเองมาเป็นคนขาย ผมเชื่อว่าผมยังมีอีโก้ในการเป็นผู้ประกอบการ ถ้าผมทำ product ดีจริง มันต้องขายได้โดยที่ไม่ใช่ผมถือ บางแคมเปญอ่ะผมจ้างเป็นล้าน ยอดขายมาเนี่ยไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่นเสียตังค์เป็นล้านแต่ยอดขายมาไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่นก็มี ไม่ถึงหมื่น ในขณะที่เวลาเราเห็น ผมเชื่อว่าทุกคนเคยเห็นคลิปใน TikTok คลิปในไหนก็แล้วแต่ โอ้ยไลฟ์ขายของทีชั่วโมงหนึ่งยี่สิบ ล้าน มาแคมเปญหนึ่งยี่สิบ ล้าน ผมก็คาดหวังแบบนั้น กลายเป็นว่า ยี่สิบ ล้านไม่มีจริงสำหรับผมนะ มีแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็นอะไรที่เหลือเชื่อ เราก็พยายามทบทวนว่าไม่เป็นไร แคมเปญเนี้ยมันอาจจะพลาด ปรับเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยน influ เปลี่ยน target ใหม่ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
ลองทำใหม่
ลงทุนอีกเป็นล้านเหมือนเดิม ลงทุนอีกเป็นล้านเหมือนเดิม แล้วทำอย่างเงี้ยซ้ำๆไปหลายแคมเปญมากโดยที่มัน fail fail แล้ว fail อีก แต่เรารู้สึกว่าไม่เป็นไร มันยังมีคนอื่นที่ทำได้ ขอแค่วันเดียว ขอแค่ครั้งเดียวที่มันติด
ขอหมัดน็อก
ถ้ามันติดตลาดแล้วชนะแน่ สบายแน่
แล้วผลลัพธ์
มันไม่ติด แล้วมันก็ไม่ไหว คิดดีๆ
คิดดีๆ ข้อแรกคิดดีๆ คิดดีๆ ความหมายก็คือให้วางแผนดีๆ
ถูกต้องครับ วางแผนให้ดีครับ วางวางแผนให้ดี แล้วก็ให้อยู่กับความเป็นจริง เราจะไปคาดหวังอะไรที่มันอาจจะยังเป็นไปไม่ได้เนี่ย ผมว่ามันจะเป็นผลกระทบที่ไม่ดีไปกับเรานะครับ ให้อยู่กับความเป็นจริง ทำการวิเคราะห์ให้ดีนะครับ แล้วก็พยายาม estimate ตัวเองด้วยว่าตอนนี้ความรู้ของเราเนี่ยมันเหมาะที่จะอยู่ตรงไหน ผมยังคุยกับตัวเองเสมอ แล้วคุยกับภรรยาเสมอว่าถ้าเกิดเป้าหมายของผมในวันนี้เนี่ยคือการมีเงิน สิบ ล้านในบัญชีเนี่ยผมมีความรู้มากพอหรือยัง ผมเก่งพอหรือยัง ถ้าผมผมมีเป้าหมายที่จะมีร้อยล้านเนี่ยไอคนที่เขามีร้อยล้านกันในบัญชีเนี่ยความรู้เขาขนาดไหน เขาเก่งกันขนาดไหน เขาเป็นนิสัยกันแบบไหน เราเป็นแบบนั้นหรือยัง ถ้าคำตอบคือยัง งั้นอย่าไปคาดหวังว่าตัวเองจะมีเลย เพราะว่ามีไปเดี๋ยวมันก็หายไป คนที่ success อะผมเชื่อว่ามันไม่ใช่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนที่ success มันมีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เหลือนะมันคือความ fail มันคือความล้มเหลว เพราะฉะนั้นผมว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับทุกคน แล้วก็รวมไปถึงผมด้วยที่ได้ฟังความล้มเหลวจากคนหลาย
ใช่
ๆ คนที่มีความตั้งใจนะ มีความขยัน
ใช่
มีความพยายาม แต่มันอาจจะไม่สำเร็จ แปลว่าบางอย่างเนี่ยมันอาจจะยังไม่ใช่ ผมว่าเราอย่าไปมองแต่สิ่งที่เราอยากได้อย่างเดียว เราพยายามไปมองในสิ่งที่เรายังไม่ดีพอแล้วไปปรับมันซะ
ผมมังพงพันธ์วิจารณ์ประสิทธิ์นะก็หลายคนรู้กันดีนะในหน้าตาของโซเชียลก็คือพ่อค้ากาแฟที่อยู่ในแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆ นานานะฮะส่วนสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ก็เป็น content creator นะฮะแล้วก็เป็นพ่อค้ากาแฟ
อืม
เออถามว่าอย่างพี่อองตวนแบบว่าเป็นธุรกิจที่โคตร fail แล้วละผมล่ะ <laughs> นี่ fail จัดเลยเพราะว่าหลาย ๆ คนที่เปิดร้านกาแฟก็คาดหวังว่าวันละ สองร้อย แก้ว สามร้อย แก้ว
ของคุณได้กี่แก้ว
สิบห้า แก้วให้ได้ก่อนดีกว่า ตอนนี้ <laughs> ต่อวันนะแต่ก็ไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะ fail อะไร เพราะว่าเราเป็นพ่อค้าหน้าที่ของเราก็คือแค่ขายกาแฟฮะ
อืม
ผลกำไรอะไรก็ปล่อยมัน แต่ว่าก็มีอีกอาชีพหนึ่งที่หลายคนยังไม่รู้ก็คือเป็นนักดนตรีด้วย แล้วก็เป็น music director ด้วยฮะ เกิดในบ้านคนจีนและเป็นนักดนตรีคนเดียวในตระกูล ผมบอกกับพ่อผมตอนอายุ สิบสาม ว่าผมต้องการเป็นนักดนตรี บ้านผมเป็นเถ้าแก่และข้าราชการล้วน เขาไม่ยอมรับผม พ่อผมไม่คุยกับผมสามเดือน เพราะพ่อผมเป็นเถ้าแก่ คนจีนจะไม่ยอมรับเต้นกินรำกินถูกต้องไหมครับแต่
ต้องอยากให้มาเป็นสืบทอดกิจการอย่างนั้นใช่ไหม
อ่ะใช่ เพราะว่าพ่อผมเป็นเถ้าแก่โรงงานลูกชิ้น ใช่ แล้วก็เป็นเจ้าของฟาร์มที่ลพบุรี แต่ว่าผมมีเจตจำนงที่แรงมาก ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำไมถึงแรง ผมต้องการเป็นนักดนตรี ผมชอบร้องเพลง ผมชอบอะไรที่มันเป็นดนตรี ผมก็เลยลั่นวาจาไปว่าผมจะเป็นนักดนตรี ปั้ง อายุ สิบสี่ ผมเป็นนักร้องอาชีพ อายุ สิบแปด ผมเป็นนักร้องอาชีพ อายุ ยี่สิบเอ็ด ผมเป็นมือเบสอาชีพ และอายุ สิบหก ผมเป็น music director อาชีพ เพราะผมไม่เคยล้มความตั้งใจตั้งแต่วินาทีแรก
อ๋อนี่
มึงจะเดินช้าเดินเร็ว แต่มึงต้องเดินให้ถึง แล้วมึงห้ามออกนอกเส้นทาง นั่นแหละคือจุดหมายที่แบบแท้จริงอะพี่ถ้าให้ผมพูดแบบกลมๆนะอินฟลูเอนเซอร์กับพ่อค้ากาแฟเนี่ยที่ให้ผมได้เรียนรู้ความผิดพลาดได้เยอะมาก ได้เยอะมากๆเลย และแต่ว่าความความ fail ของสองธุรกิจเนี้ยมันต่างกันแต่มีความคล้ายกันที่สูงมาก
ยังไงบ้างพี่
คืออย่างอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมครับ เขาจะไม่ดูคลิปคุณถ้ายอด Subscribe ไม่เยอะจริง เขาจะไม่ดูคลิปคุณถ้าคลิปคุณไม่คอนเทนต์จริง ต่างจากกาแฟตรงไหน ต่อให้กาแฟคุณแก้วละสี่สิบบาทหรือห้าสิบบาทก็แล้วแต่ถ้าไม่อร่อยแม่งไม่แดกแน่ฮะสตาร์บัคโคตรอร่อยเลยหนึ่งร้อยยี่สิบก็ยังซื้อไอ้นู่นไอ้นี่ยังโคตรแพงเลยเสิร์ฟเอธิโอเปียเสิร์ฟละหนึ่งร้อยหกสิบบาท slow bar ก็กินเพราะว่า process เขาดีเนี่ยมันต่างกันแค่นี้เองคือถ้าคุณไม่มีคอนเทนต์ที่ดีนะเขาจะไม่ดูคลิปถ้าคุณไม่มียอด subscribe จะไม่มีความน่าสนใจส่วนพ่อค้ากาแฟนะพี่ถ้าสมมติรสมือเราไม่ดีและทักษะการชงเราไม่ดีอย่างเงี้ยต่อให้ขายแค่แก้วละสิบอะคนก็ไม่ซื้ออย่างผมอย่างเงี้ยผมเลือกที่จะกินกาแฟข้างทางเพราะว่าผมเคยไปเจอข้างทางที่มันอร่อยผมก็จะเสาะหาแต่กาแฟข้างทางคือผมจะได้เคยใครเคยได้ยินบ้างว่ากาแฟที่ดีที่สุดไม่ใช่กาแฟโลละล้านแต่เป็นกาแฟที่โลนั้นนะเราชอบมากที่สุดนั่นคือกาแฟที่ดีที่สุดเนี่ยความต่างมันจะอยู่แค่ประมาณนี้พี่สองธุรกิจนี้
อ่าแล้วรู้มาว่าตอนพี่มังทำคอนเทนต์เนี่ยพี่มังพี่มังตอนนี้ทำคอนเทนต์มากี่ปีแล้วฮะ
ครับ หลายคนไม่เคยรู้นะผมทำคอนเทนต์มาทั้งหมดนะนะตั้งแต่คลิปแรกที่ลงในแพลตฟอร์มโซเชียลไม่ว่าจะ YouTube หรืออะไรผมจำได้เลยคลิปแรกที่ลง YouTube สิบห้า วินาทีมีคนกด Subscribe เจ็ดคน
เฮ้ย
เรื่องจริง
คนคลิปแรกเจ็ดคนเลย
เจ็ดคนนั้นคือใครบ้าง
เจ็ดคนเพื่อนละแวกนั้นเลยพี่ จริงๆคลิปนั้นเป็นคลิปไปส่งน้ำแดงเอาน้ำแดงโซดาไปส่งเขาปีนี้เป็นปีที่สิบเอ็ดที่ผมยังไม่หยุดลงคลิปใช่
ที่สิบเอ็ด
ว้าว
สิบเอ็ดปีครับผมทำช่องมาแต่ว่าไม่เคยมีใครรู้ทุกคนจะเห็นก้าวที่ร้อยแต่ไม่เคยเห็นก้าวที่ล้มใช่
ทำมาสิบเอ็ดปีกว่าที่จะเป็นที่รู้จักใช้เวลากี่ปีพี่
ครับ สิบเอ็ดปีเต็มๆนะฮะที่จะเป็นที่รู้จักเนี่ยทำมาสิบเอ็ดปีใช่ไหมแต่เป็นที่รู้จักจริงๆคือย้อนกลับไปตั้งแต่วันนี้สามปีที่แล้ว
สามปีที่แล้วแปลว่ากว่าจะมีคนรู้จักก็ทำมาแปดปี
ใช่ แปดปี แปด ปีมียอด Subscribe ใน YouTube หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด คน
พี่ทำคลิปมาแปด
ได้
โอ้โห
ปีมีผู้ติดตามอยู่พันกว่าคน
ใช่ ใช่พี่
แต่พี่ก็ยังไม่หยุดอะไรที่ทำให้ตอนนั้นพี่ไม่หยุดพี่
เพราะเราไม่เคยล้มล้มความตั้งใจตั้งแต่วินาทีแรกที่เราคิดถึงมัน ผมไม่เคยล้มความตั้งใจตัวเองเลย ไม่ว่าผมทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าผมปักธงไว้ปุ๊บ ผมก็จะเดินไปให้ถึงธงให้ได้ผมจะไม่มองเลยข้างทางมันเป็นอะไรอะผมจะมองแค่ว่ากูจะเดินยังไงให้ไปถึงธงให้ให้ได้ให้ได้ชัวร์ที่สุดคือมันจะถึงช้าถึงเร็วมึงต้องถึงอะ
ถามพี่มังหน่อยครับในช่วงนั้นเนี่ยทำมาแปดปีเนอะผู้ติดตามพันกว่าคนคลิปดูมีคนดูบ้างไม่มีคนดูบ้างเวลาช่วงนั้นเนี่ยความรู้สึกในใจข้างในมันเป็นยังไงแล้วพี่
ครับ โอ้โหพี่มันเป็นเรื่องที่เฟลจริงๆอะคนไม่ดูคลิปอะพี่โพสต์ไปเดือนนึงอะดูกันอยู่เจ็ดสิบวิวอะ
อืม
ความรู้สึกของคนที่ลงคลิปจะรู้สึกยังไงสองไลค์อย่างเงี้ยคอมเมนต์ไม่มีเลยโหแทบจะยกมือไหว้คุยกับกูบ้างก็ได้ แทบจะยกมือไหว้จริงๆบางครั้งแบบมันไม่มีเม้นต์ไม่มีแชร์เลยแล้วลงทุกวันอย่างเงี้ย มันจะมีความเฟลว่าโหกว่ากูจะถ่ายกว่ากูจะตัดตัดก็แบบสี่ห้าวันกว่าจะเสร็จไม่มีคนดูมันก็เป็นความเฟลพี่แต่ว่าผมก็เชื่อคำคำพูดของพ่อผมเสมอว่าต่อให้ลิขิตฟ้าก็ไม่สามารถสู้มานะเราได้ จงมีความหวังในชีวิตแต่อย่าคาดหวังกับชีวิต ถ้าคุณคาดหวังคุณจะเจ็บ
คงมีความหวังในชีวิต
ถ้ามันไม่ได้เป็นไปตามหวังแต่ชีวิต ต้องอยู่ได้ด้วยความหวังว่าสักวันหนึ่งชีวิตเราจะดีขึ้น แค่นั้นเองพี่
เออมันดูดูยากเหมือนกันนะ
มันดูมันดูงงนะคือจงมีความหวังในชีวิตนะจงมีความหวังในชีวิตแต่ไม่ต้องคาดหวังมันคือถ้ามึงคาดหวังปุ๊บมันไม่เป็นดังหวังเราจะเสียใจแต่ถ้าเราไม่ได้คาดหวังเลยแต่เรามีหวังก็ไม่เป็นไรงวดหน้าซื้อใหม่เดี๋ยวก็ถูกงวดหน้าซื้อใหม่เดี๋ยวก็ถูกจริงไหม
วิธีการของพี่ก็คือแปลว่าทำไปให้มันเต็มที่แต่ไม่ต้องไปคาดหวังว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงใช่ไหมฮะ
จริง ใช่พี่แล้วก็
ลงมือทำให้เต็มที่แต่ไม่คาดหวังผลลัพธ์
ถูกต้องครับพี่ผมจะมีคติอย่างนี้เสมอเลยผมก็เลยคิดในใจว่าถ้าสมมุติคอนเทนต์กูเนี่ยมันส่งเสริมให้ร้านกาแฟมียอดขายที่ดีจากสิบแก้วเป็นยี่สิบแก้วจากยี่สิบแก้วเป็นหกสิบแก้วเราถือว่ามันเป็นกำไร ในสาย content creator ผมใช้เวลาทั้งหมดแปดปีกว่าจะ หยิบจับอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้ถ้าในสายคำว่าขายกาแฟผมเป็นลูกน้องเขาทั้งหมดสิบเอ็ดปีถึงมีร้านกาแฟเป็นของตัวเองและมีร้านก็ไม่ได้ขายดีด้วยคาถาของผมคือเราต้องซื่อสัตย์กับอาชีพเราแล้วก็ตัวเอง แล้วก็ คนที่อยู่ข้างๆเราเราต้องซื่อสัตย์กับเขาผมไม่เคยหลอกคนดู เวลาทำคลิปล่าสุดเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นคลิปที่โยนกระทะ คิ้วแตกจริงๆครับโยนจริงแตกจริงเจ็บจริงผมไม่หลอกคนดูหนึ่งเลยนะที่ผมซื่อสัตย์ผมไม่หลอกคนดูสอง จงลงมือทำอย่างจริงจังและตั้งใจกับมัน ประมาณว่าพรุ่งนี้มึงจะตายแล้ว วันนี้มึงต้องเอาให้สุด ถ้ามึงจะขายกาแฟมึงชงไปเลย เอาให้ดีดก็ดูดม้าเลย อย่างนี้เลย คือพี่ต้องตั้งใจเหมือนว่าวันนี้ธุรกิจอะสุดท้ายแล้ว ถ้ากูไม่ทำวันนี้พรุ่งนี้ไม่ได้ทำแล้วทำมันเหมือนเคยเหมือนเคยมีคนพูดว่าใช้ชีวิตให้เหมือนวันสุดท้าย และเราจะไม่เสียดายในการใช้ชีวิต เช่นกันในการทำธุรกิจเช่นกันผมเชื่อแบบนี้นะผมผมก็ไม่ใช่ธุรกิจเบอร์ใหญ่อะแต่ครอบครัวผมก็ไม่เคยอดอะมันก็เลี้ยงดูครอบครัวได้ ผมก็ถือว่ามันก็เป็นธุรกิจธุรกิจหนึ่งส่วนข้อที่สามจงฟังคนอื่นเยอะๆไม่ว่าเขาจะผิดพลาดอะไรฟังเขาเยอะๆอารมณ์เสือกอะสอนรู้สอนเห็นเยอะๆพี่เจ๊งเพราะอะไรฟังก็เยอะเนี่ยตอนนี้ผมประวัติวันแล้วพี่อองตวนบอกคิดดีๆเนี่ยกูกำลังจะทำทีอินวันเนี่ยกูต้องคิดแล้วใช่ไหม กูกูจะเจ๊งไหมเนี่ย
ถามผมได้นะ
ใช่คือฟัง
ผมมีแนะนำได้เยอะมาก
ฟังข้อผิดพลาดจากคนอื่น ฟังจุดที่สำเร็จจากคนอื่น อย่างที่พี่เขาพูดจริงๆนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในชีวิตนะแม่งคือความเฟล สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแม่งคือความสำเร็จ
อ่าแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากทั้งพี่มังนะครับแล้วก็อองตวนในวันนี้นะครับในเรื่องของคาถาป้องกันความเฟลนะครับข้อแรกเลยนะครับก็คือให้มองความเฟลเป็นเพื่อนให้มองมันเป็นครูเมื่อมันมาเสร็จเราก็เรียนรู้จากมันนะครับแล้วก็อย่าไปยอมแพ้ให้กับความเฟลให้เอาพลังที่เราได้การเรียนรู้ที่ได้จากความเฟลเนี่ยผลักดันตัวเองไปข้างหน้าถ้าเราไม่หยุดสักอย่างมันก็ไม่มีอะไรมาหยุดเราได้นะครับข้อที่สองครับวิชาทำเกินอย่างพี่มังเนี่ยเขาก็ใส่วิชาทำเกินเยอะก็คือทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ทำให้มากที่สุดนะครับทำให้มากกว่าที่คาดหวังของลูกค้านะฮะ
ใช่
ทำแม้กระทั่งชวนลูกค้าคุยคุยเล่นกับลูกค้าอองตวนก็เช่นเดียวกันก็ทำให้ทุกอย่างอย่างเต็มที่ใส่พลังเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ข้อที่สามครับความเฟลในชีวิตของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นองค์ประกอบที่เยอะเลยด้วยซ้ำแต่ในการที่เราจะเดินหน้าสู่ความสำเร็จได้เนี่ยเราก็จะต้องไม่หยุดเราแปลว่าเราจะต้องคอยหมั่นที่จะให้กำลังใจตัวเองรักในตัวเองแล้วก็มีความเมตตาให้กับตัวเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเหนื่อยก็พักได้ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทุบตีตัวเองไปโทษตัวเองนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นตามครรลองระยะเวลาของมันยังไงก็แบ่งเวลาให้กำลังใจตัวเองด้วยเอาเวลาที่มีไปอยู่กับคนที่เรารักนะครับและถ้าเกิดต้องการกำลังใจเพิ่มเติมก็สามารถที่จะมาติดตามคอนเทนต์ที่ส่งเสริมกำลังใจจากช่องโคตรเฟลกันได้นะครับยังไงพวกเราทีมงานโคตรเฟลเนี่ยก็ตั้งใจที่จะทำคอนเทนต์นี้เพื่อส่งกำลังใจดีๆแล้วก็แนวคิดดีๆให้กับทุกคนนะครับ